ไหนเอามาสิแป้งแกเอาย่ามเข้าไปใส่เลยนะเอามา
พี่อบอย่ามาหาเรื่องนะพ่อแม่ดูสิคนอย่างฉันน่ะเหรอจะขโมยของพ่อแม่
แล้วอะไรอยู่ในย่ามล่ะแป้งเอามา นี่แกขโมยเชิงเทียนเหรอแป้ง อับจนจนถึงขั้นต้องขโมยทองเหลืองไปจำนำเลยเหรอ
แม่ บอกพี่อบเขาไปซิว่าแม่ใช้อะไรฉัน
แม่จะให้แป้งร่ำเอาเชิงเทียนที่หิ้งพระไปขัดให้ใสๆหน่อยมันหมองเต็มทีวันก่อนมันขัดแจกันซะสวยเช้งแต่ไม่ขัดเชิงเทียนด้วยจ้า
ก็เองเนี่ยนะแป้งล่ำ ชอบทำมันมีลับลมคมใน พี่เขาเข้าใจผิดเอาสิ
เข้าใจผิดหรือจับผิดกันแน่พ่อ พี่อบก็คอยหาเรื่องแป้งตลอด พ่อก็เข้าข้างแต่ลูกสาวคนโปรด เบื่อเบื่อ ไปนะมนเอาน้ำยาขัดทองเหลืองเนี่ยไปขัดกันที่ศาลาดีกว่า ขัดบนบ้านเนี่ยเดี๋ยวคุณหนูน้ำอบเขาจะเหม็นน้ำยาแล้วก็อ้วกแตกอีก ไปนะมนตามมา ตะกี้โยนออกมาจากหน้าต่างห้องแถวนี้ น่าจะอยู่ที่ ไหนวะ เฮ้ย ดูนี่ซะก่อน
จะเอาตามแผนเก่าจริงเหรอ
เราต้องรีบทำแล้วสารวัตร ตอนนี้ปลัดขจรเนี่ยมันรุกแป้งหนักมาก แล้วลุงกำนันก็โมโหมากด้วย เหมาะกับการล่อมาเข้ากับดักที่สุด
แต่พระก้านเขา
หลวงพี่เขาไม่ใช่ตำรวจ สารวัตรต่างหากที่เป็นตำรวจ แล้วสารวัตรเนี่ยก็มีหน้าที่จับมือปืนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้ามันจะมายิงแป้งอะ
โยมขอคัดค้านอีกครั้งนะพระก้าน ท่านเป็นคนมีสติปัญญา มีระเบียบวินัย ถ้าบวชจนครบพรรษาเนี่ย โยมเชื่อว่าท่านจะได้เห็นหน้าเห็นหลังทางธรรมอย่างแน่นอน
ใจอาตมาไม่อยู่แล้วโยมพี่ทองหล่อ พาอาตมาไปให้หลวงพ่อท่านสึกวันนี้เลยเถอะครับ
จะสึกก็ต้องมีฤกษ์สึกนะ ถ้าออกไปแล้วจะได้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง
อาตมาอยากจะสึกให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะมีใครเดือดร้อนหรือมีอันตราย
พระ เรื่องอะไรที่พระแบกไว้ ไปแบกความรับผิดชอบของชาวบ้านเขาทำไม สมมุตินะ สมมุติว่าพระตายวันนี้ ทุกคนก็จะเดินหน้าแก้ปัญหาไปได้โดยไม่ต้องมีท่าน
ถ้าอาตมาตายแล้ว ก็ว่าไปเถอะ แต่นี่อาตมายังไม่ตายไง
ความรัก ยากนักเกินห้ามข่มใจ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ